อืมฝุ่น ดินทราย สวัสดีพี่เพียงน้อง เอฟ ซี บรรยากาศยามเช้าๆครับ ที่บ้านที่อุบลนะ ก็ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ออกวิ่งงานหรือเปล่า หลังจากที่เมื่อวาน ออกไปมานะครับ ได้มายี่สิบสี่เที่ยวนะครับเริ่มตั้งแต่ตอน สามโมงกว่าเกือบจะสี่โมงแล้วล่ะ เดี๋ยว ตอนเช้าๆตื่นมาอย่างนี้ก็หน้าที่หลักของผมเลยก็คือ จะรดน้ำต้นไม้นะครับเดี๋ยวเราจะไปรดน้ำต้นไม้ก่อน เเดี๋ยวปิดประตูบ้าน ปิดไม่ค่อยจะอยู่เพราะว่า เอ่อ มัน ไม้มัน ไม้มันเขาเรียกว่าไม้อะไรนะ ไม้มันบวม ของไว้เฉย ก็กลับมาอยู่คนเดียวเหมือนเดิมเช่นเคย หลังจาก แฟนผมเดินทางกลับไปที่กรุงเทพเรียบร้อยนะครับ ภาพบรรยากาศบ้านนอกเราก็ยามเช้าๆก็ว่า อากาศดีนะ มี แสงแดดอ่อนๆฝุ่นควัน ปลิวฟุ้งขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศหลังบ้านนะครับ ให้ชมกันนิดนึงผมก็จะนอนที่ห้องนี้ นะครับทำห้องขึ้นมา เพื่อที่จะนอน อันนี้ก็จะเป็นบ้านน้องนะครับ ญาติญาติกัน หลังนี้ก็จะอยู่กันแค่นี้หลังนี้ หลังนี้ หลังนี้ก็บ้านใหญ่ก็จะเป็นพ่อกับแม่นอน นะครับ แล้วก็หลังนี้ก็บ้านน้า นี่ ก็จะอยู่อย่างเงี้ยอันนั้นก็น้องสาวอีกคนหนึ่งก็กำลังจะสร้างบ้าน นะครับต้นมะม่วงก็ ออกลูกออกผลเต็มเลย นะ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดู แท็กล้อรถเกี่ยวเขาเอามาส่งให้เมื่อวานนะครับ ราคาก็ ถือว่าไม่แพงมากนะครับ ไม่แพงมาก กับสภาพ กับสภาพที่ ที่ได้มาเนาะ นี่ครับ หลังจากที่ผมตรวจสอบดูเมื่อวานกระดูกงูกระดูกงูก็โอเคอยู่ผ่านนะครับ เอ่อ เอา มีสายเข้ามาอีกโอ้ยขออนุญาตรับสายก่อนนะครับพี่น้อง